Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะ เวลาขณะนี้ใกล้ 10 โมงเช้านะคะ เพิ่งกลับจากส่งลูกค่ะ ก็จะพาพี่น้องชมทุ่งคะน้าฝรั่งค่ะ เราไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะว่าเขาเจริญเติบโตไปมากน้อยแค่ไหนแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ ชมต้นคะน้าฝรั่งนะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ เขาเหมือนคะน้ามากๆเลยค่ะ พี่น้องดูสิคะนี่ สวยงามมาก เป็นช่อเลยนะคะ ทุกต้นเลยค่ะ ทุกต้นนี้แบบเป็นช่อ สวยงามดอกใหญ่ๆค่ะนี่ ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ ช่อก้านโตโตค่ะ อวบมากเลยค่ะ เรียกว่าสวยงามนะคะ นี่ค่ะ นี่สวยมาก คือเขาก็จะโน้มเอียงสู่แดดนะคะ แดดตะวันออกก็อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ดูสิคะว่าช่อเขาเนี่ยค่ะ จะชูหาแดดนะคะ เรียกว่าแสงแดดมีความสำคัญกับสรรพสิ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพืชนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคน สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์นะคะ แสงแดดก็มีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเชื้อแบคทีเรียจุลินทรีย์ต่างๆด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ดูความโน้มเอียงของเขานะคะ นี่ต้นงอโค้งแบบนี้เลย ดูต้นนี้นะคะ ว่างอโค้งขนาดไหนค่ะนี่ โค้งมาแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องต้นอวบอวบเนี่ยข้างล่างเนี่ยค่ะ ดูเลยค่ะ แต่ความอวบอันเนี่ยค่ะ แตกมาทุกช่อทุกระแหนงเลยนะคะ ดูสิคะนี่ ความอวบอันมาจากไหนคะ แน่นอนก็มาจาก สารเคมีอาหารนะคะ อาหารที่เป็นสารเคมีที่เป็นเม็ดนะคะ ที่เขาโปรยให้นะคะ ชาวไร่ชาวสวนเจ้าของฟาร์มเนี่ยค่ะ เขาก็จะโปรยทุกๆ2อาทิตย์นะคะ ก็เท่าที่คุณแม่น้องข้าวเห็นเนี่ยค่ะ โปรยมาแล้ว4รอบนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เป็นเม็ดๆเลยนะคะ พี่น้อง ตั้งแต่ตอนยังไม่ขึ้นนะคะ คือการเตรียมดินก็โปรยไปแล้ว1รอบนะคะ แล้วก็พอเอาเม็ดลงนะคะ ก็โปรยไปอีก1รอบนะคะ แล้วก็ก่อนหนาวโปรยไปอีก1รอบนะคะ ช่วงหิมะหายจางไปนี่อีก2รอบนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่คุณแม่น้องข้าวบอกว่า ใครจะชิมก็ชิมนะคะ เก็บชิมครั้งหนึ่งก็ถ้าคิดว่าไม่เป็นอะไรก็ตามสบายค่ะ คุณแม่น้องข้าวก็ไม่ชิมนะคะ คือใบเขาสวยงามมาก แมลงไม่มีเกาะเลยค่ะ เนื่องจากว่าเราได้เห็นนั่นเองค่ะ เราได้เห็น ถ้าเราไม่เห็นไม่รู้ก็ ชิมค่ะ คุณแม่น้องข้าวเคยเก็บชิมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่เคย เคยเก็บชิมตอนใหม่ๆครั้งแรกนะคะ ตอนที่แบบเห็นพี่ๆน้องๆเก็บกันนะคะ ก็ 2-3 ปีแล้วค่ะ ที่ลองเก็บไปผัดน้ำมันหอยนะคะ แต่พอมาอยู่ตรงนี้ทุกวันได้เห็นวิถีชีวิต ของชาวนาไม่ว่าชาวนาไทย ชาวนาเทศ ชาวนาต่างประเทศยุโรปอเมริกา มีวิถีชีวิตใกล้เคียงกันนะคะ เมื่อรู้แล้วเราก็ไม่ชิมแล้วค่ะ ดูสิคะ สวยงามนะคะ นี่ดู หนอนไม่มีเลย ใบไม่มีแหว่งเลยนะคะนี่ สวยงามจริงๆ ตั้งแต่ยอด เรียกว่าตั้งแต่โคนต้นนู่น ต้นอวบ ต้นใหญ่กว่านิ้วโป้งเราอีกนะคะ พี่น้องคะ ทุกต้นเลย มีความอวบอันเหมือนกันเลยค่ะ นี่คือการควบคุมให้ผลิตภัณฑ์ผลิตผล เขาได้โตเท่าๆกัน แล้วจะได้ออกดอก พร้อมๆกัน เป็นการเร่งการ เจริญเติบโตของพืชนะคะ พี่น้อง แล้วดูสิคะ นี่คุณแม่น้องข้าวก็ถ่ายมาให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตอย่างหนึ่ง เราก็ไม่ว่าไม่โทษ วิดีโอนี้คลิปนี้ไม่ได้ เป็นการทำร้ายใครนะคะ แต่มันว่าในเรื่องของความจริง ว่าในเรื่องของความจริง คือเขาอาจจะเป็นการโปรยสารเคมีที่เป็นอินทรีย์ก็ได้ค่ะ อินทรีย์วัตถุก็ได้ อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ ก็คือ ให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ มันเป็นเม็ดๆนะคะ ตอนที่เขาฉีดก็เห็นอยู่ มันกระเด็นกระดอนไปทั่วเลยค่ะ หญ้าสักต้นก็ไม่มีนะคะ ดู หญ้าสักต้นหนึ่งนะคะ ไม่มีเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆ นี่คือทางเดินรถไถนะคะ ที่เขาใช้พ่นนะคะ ใช้พ่นยา ก็ไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะคะ เตียนไปเลยตองนองนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ดูไปพร้อมๆกันค่ะ รับรู้รับชมรับทราบเหมือนกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านนะคะ สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก ถ้าคิดว่าชอบอยากแชร์ให้เพื่อนชม ตามสบายเลยค่ะ ยินดีค่ะ ด้วยความยินดี ทักทายเป็นกำลังใจ รู้จักเจ้าบ้านนะคะ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ ก็เรียกว่าเอามาให้ชมกันจะๆแบบนี้เลยนะคะ คือคะน้าฝรั่งค่ะ คะน้าฝรั่ง ดูกันใกล้ๆนะคะ ต้นที่สูงก็สูงนะคะ มีอยู่ไม่กี่ต้นหรอกค่ะที่สูงกว่าเพื่อนนะคะ นอกนั้นเขาจะโตอย่างเท่าเทียมกันหมดค่ะ ค่ะ คุณแม่น้องข้าวขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ